สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำชุดโฮมเธียเตอร์รุ่น GT-301 นะคะ top ของเขาเนี่ยค่ะ จะเป็น top หินอ่อนผิว PU เคลือบเมลามีนค่ะตัวนี้ค่ะจะกันน้ำกันรอยขีดข่วนเป็นอย่างดีเลยนะคะตัวนี้ค่ะ แล้วก็ความกว้างของเขาเนี่ยค่ะ จะอยู่ที่ 3 เมตรค่ะ ส่วนลึกตรงนี้ค่ะ จะอยู่ที่ 50 เซนค่ะ แล้วก็ส่วนสูงเนี่ยค่ะ ของเขาเนี่ยค่ะ จะอยู่ที่ 230 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะจะมีให้เลือกถึง4สีนะคะ ความพิเศษของชุดโฮมชุดนี้ค่ะจะเป็นชั้นวางทีวีขนาดใหญ่สามารถวางทีวีได้ถึง 75 นิ้ว ด้านบนจะมีไฟ LED ให้แล้วก็มีด้านล่างด้วยค่ะ บานตรงนี้เป็นบานกระจกค่ะ สามารถเก็บของได้ มีไฟ LED ทรงกระบอกให้ค่ะ เฟรมจะเป็นอลูมิเนียมสีทองค่ะ มีบานเปิดปิด สามารถเก็บของได้เยอะมาก แล้วก็มีลิ้นชักให้ด้วยค่ะ หากลูกค้าสนใจเข้ามาดูสินค้าได้ที่ร้านสมาร์ทรูมตรงสี่แยกน้ำค้างได้ค่ะ หรือจะสั่งทางออนไลน์ได้ค่ะ ทางร้านส่งฟรีพร้อมประกอบค่ะ ขอบคุณค่ะ